จะไป สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เลยประเทศนี้เอ้า YouTube ตัวนี้ คนเฮาบ่มีความผิด ขี่รถไก่รถตำรวจนี่เนาะเอ้า เดี๋ยวก่อนกูว่าก่อนขี่รถไก่รถตำรวจนี่เห็นมันรถโลโก้รถตำรวจมาเนี่ย ถ้าบ่มีความผิดมึงย่านบ่ฮะสู้ย่านบ่สู้สู้ข่อยบ่ย่านเออ ไม่ย่านได้หยังเนาะถ้ามึงบ่ใส่หมวกกันน็อกเลย ย่านนั่นวะเออถ้ามึงมียาเสพติดเลยมึงย่านบ่ผู้ลางคน เอาดีแล้วอย่าว่องนะอย่าว่องนะมันอย่างน้อยว่อง <laughs> ว่าเสพหลายเนาะเออถ้ามียาเสพติดหัวกระย่านอยู่แหละครับเออ เข้าใจไหมล่ะถ้ามึงพกมีดไปน้ำล่ะ มีดยังล่ะฮะ มีดปอกผลไม้ผิดปะเดี๋ยวก่อนบ่ผิดเพราะว่าความยาวบ่เกินเป็นมีดตะเล็บบักซักบอกว่าไหนสุ ถ้าตีกันนี่มึงพกมีดตะเล็บไปน้ำได้ อันนี้เขาเขาบอกเขาเขาไม่ได้บอกกันเนาะเออได้ว่าเดือดร้อนเออ หลังเก่าครับครับอยากรู้บอกว่าหลังใดนี่ครับทางออกครับเข้าใจไหมอ่านั่นละ เอาดีๆนะจะตีกันนะกินเหล้ากันนะ เข้าใจไหมล่ะเอาดีๆนะ บอกแล้วหาทั้งเทื่อกินเหล้ากันว่ามาถือข้อกันตีกันเนาะเออเครื่องร่างของขลังมันหลายเนี่ยสกลนครนะถือว่าอย่างมันหนักเนาะเออ ตั้งแต่หัวตั้งแต่ทรงผมกูก็พอแห้งแล้วหนักใจแล้วหนักใจแล้วจะตัดทรงไหนมันแพงเลยครับอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมาฆ่าได้ไหมว่ากู